ที่เล่าไปในคลิปที่แล้วนะคะ เรื่องของสมดุลฮอร์โมนเมลาโทนินแล้วก็ Cortisol หากไม่สมดุลกันนะคะ ก็จะกระทบกับวงจรการนอน สัญญาณที่บ่งบอกนะคะ ว่าคุณกำลังมีสมดุลของฮอร์โมนสองตัวนี้ผิดปกตินั่นก็คือ หนึ่ง ตื่นกลางดึกแล้วนอนหลับยาก สอง ตื่นเช้าแล้วไม่สดชื่น สาม นอนหลับยาก สี่ กลางวันเครียดง่ายแล้วก็หงุดหงิดง่าย ห้า เวลาการนอนแล้วก็การตื่นเนี่ยสวิงมากๆ เดี๋ยวนอนเร็วนอนดึกตื่นเช้าตื่นสายมั่วไปหมด ซึ่งสาเหตุใหญ่ๆนะคะ ก็มาจากเจ้าฮอร์โมน Cortisol นี่แหละ ถ้าเรานอนทั้งๆที่ยังเครียดนะคะ ยังคิดวนอยู่ในหัวเนี่ย Cortisol จะไม่ลดลงค่ะ แล้วพอกลางคืนนะคะ ก็มีโอกาสที่เขาจะพุ่งสูงขึ้นอีกทำให้เราตื่นตัว จากในกราฟที่เคยเล่าให้ฟังนะคะ ช่วงที่ฮอร์โมน Cortisol สูงควรจะเป็นช่วงเช้าก่อนที่จะตื่นนอน แต่ถ้าเขา peak ช่วงกลางดึกนะคะ นี่ก็เลยเป็นสาเหตุว่าทำไมบางคนถึงชอบตื่นกลางดึก และนี่แหละค่ะเป็นสาเหตุที่เราแนะนำให้ลดความเครียดก่อนที่จะเข้านอน ZennovaNight นะคะ ก็เลยมีทั้งแมกนีเซียมไกลซิเนต L-theanine GABA แล้วก็คาโมไมล์ สารสกัดเหล่านี้แหละค่ะที่จะไปช่วยลดความเครียดแล้วก็ผ่อนคลายก่อนที่จะเข้านอน ถ้าใครที่มีสัญญาณจากสักสามในห้าข้อที่โบว่ามา ให้ลองเริ่มจากการเคลียร์ความเครียดก่อนเข้านอนนะคะ และถ้าไม่รู้จะลดความเครียดยังไง สารสกัดใน Zenova ก็รอช่วยอยู่นะคะ กดที่ตะกร้าด้านล่างได้เลย